สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีโหลดคลิปจาก line tv นะครับ หลายๆคนก็คงประสบว่าอยากจะโหลดคลิปจาก line tv เนี่ยเก็บไปดูตอนหลัง อ่าแบบ hd แบบชัดๆ อะไรแบบนี้ทำยังไง โหลดยังไง อ่าวันนี้ก็จะมีวิธีแนะนำนะครับ ผมก็ไปเจอวิธีนี้จาก อ่าใน Google นะครับ ก็ search เจอในเว็บไซต์พันทิปนะครับ อ่า อ่าสมมุติว่าผมจะโหลดอ่าคลิปนี้นะครับ ก็เข้าไปเนาะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อ่า เสร็จแล้ว ให้เรา สังเกตตรงนี้ครับ อ่าตรง ยู อาร์ แอล เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็น อ่า www อ่า tv dot line dot me ก็ slash แล้วก็จะเป็น v แล้วก็ slash แล้วก็ตามด้วยรหัสอะไรของของทางคลิปเขานะครับ ก็เป็นชื่ออะไรเขา ให้เราแก้ตรง v นี่ครับ นี่นะครับ ตรง v ตรงนี้เป็น embed อ่า embed นะครับ ให้พิมพ์ว่า embed เข้าไปแทนตัว v นะครับ แล้วกด enter เลยครับ อ่า ทีนี้มันจะเป็น มันจะโหลดขึ้นมาคลิปใหม่ครับ ให้เราเลือกรายละเอียดที่เราต้องการเลย สมมุติผมอยากได้ สมมุตินะครับ ผมอยากได้ สามร้อยหกสิบ อ่ะ กดโหลด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
ทีนี้เราจะต้องลง อ่า Internet Download Manager ไว้ด้วยนะครับ ก็มันคือโปรแกรมอะไรแล้วมันโหลดที่ไหนก็ลอง search Google ดูนะครับ Internet Download Manager นะครับ เสร็จแล้วก็กดโหลดวิดีโอเลย อ่ะ เสร็จแล้วผมจะเอาไว้นะ อ่ะ ผมก็กดโหลด มันจะเป็นไฟล์ .mp สี่ นะครับ เห็นป่ะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าเป็น mp four เลย อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อย เอาลองเปิดดูกัน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เห็นไหมครับ อ่า โอเคนะครับ ก็หากมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็สอบถามไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ